สวัสดีครับกลับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอลสองคู่ประจำวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราไปดูคู่เมื่อวานกันก่อนเลยนะครับว่าเราให้อะไรไปบ้างคู่แรกเมื่อวานแมนยูพบเลสเตอร์แมนยูต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่งแมนยูชนะ สามศูนย์ เมื่อวานผมให้แมนยูไปนะครับคู่นี้กินเต็มแล้วคู่ที่สองสเปอร์กับเวสต์แฮมสเปอร์ต่ออยู่ครึ่งลูกสเปอร์ชนะไป สองศูนย์ แล้วผมก็ให้สเปอร์ไปนะครับแล้วคู่นี้ก็กินเต็มเหมือนกันนะครับเรามาดูสองคู่ของวันนี้นะครับคู่แรกเป็นศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีโตริโน่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเคโมเนเซ่เวลาตีสองสี่สิบห้าฟอร์มห้านัดหลังสุดของเจ้าบ้านโตริโน่ชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองและทีมเยือนเคโมเนเซ่ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเรามาดูความน่าสนใจในเกมนี้กันนะครับโตริโน่อาจจะแพ้มาในเกมล่าสุดแต่ทรงบอลก็ถือว่ายังทำได้ดีในขณะที่ทางของเคโมเนเซ่สภาพทีมก็ยังแย่เกมรับเสียประตูเยอะอย่างต่อเนื่องและเกมนี้เจ้าถิ่นก็คงไม่พลาดเอาชนะไปได้นะครับและคู่แรกโตริโน่ต่ออยู่ราคาครึ่งควบลูกนะราคานี้อ้างอิงจาก จี เอ็ม แซด Sport ของ gmz หนึ่งหกแปด นะและคู่แรกผมขอแนะนำโตริโน่นะครับ เรามาต่อคู่ที่สองนะครับเป็นศึกลาลิก้าสเปนเกตาเฟ่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเลนเซียเวลาตีสามฟอร์มห้านัดล่าสุดของเจ้าบ้านเกตาเฟ่เสมอสองแพ้สามและทีมเยือนบาเลนเซียแพ้ห้านัดรวดเลยนะครับเรามาดูความน่าสนใจในเกมนี้กันนะครับเจ้าบ้านเกตาเฟ่การเก็บชัยของพวกเขาก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่ตามเคยแต่อย่างไรก็ตามผลงานในช่วงหลังของพวกเขาก็ยังเก็บแต้มมาได้จากการเสมอมาสองเกมติดทั้งฝั่งบาเลนเซียผลงานก็ยังคงไม่ได้เรื่องอยู่ตามเคยเกมที่แล้วพวกเขานั้นก็แพ้ขาบ้านตัวเองมาอีกแล้วเรามาดูราคาคู่นี้กันนะครับคู่นี้ราคาเปิดมาที่บาเลนเซียต่ออยู่ราคาเสมอนะราคานี้อ้างอิงจาก จี เอ็ม แซด Sport ของ gmz หนึ่งหกแปด และคู่ที่สองผมขอแนะนำเชียร์บาเลนเซียนะครับเรามาทวนกันอีกรอบนะครับคู่แรกโตริโน่กับเคโมเนเซ่โตริโน่ต่ออยู่ครึ่งควบลูกแนะนำเชียร์โตริโน่นะครับและคู่ที่สองเกตาเฟ่กับบาเลนเซียบาเลนเซียต่ออยู่ราคาเสมอต่อราคานี้ขอแนะนำเชียร์บาเลนเซียดีกว่านะครับก็จบไปแล้วนะครับกับทีเด็ดฟุตบอลสองคู่ของวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมูสนามด้วยนะครับหรือถ้าชอบบอลทำกำไรคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือ gmz หนึ่งหกแปด